สวัสดีครับ มื้อนี้เมนูต้มป่นปลานิลว่าซั่น เดี๋ยวถ้าพ่อครัวครับ กำลังเตรียมเคียงครับ นี่
ผักอีนี่
ตะไคร้ ผัก พริก มาครับ ต้มน้ำถ่าเลยบัดนี้ มีแนวแก้พร้อมครับ <laughs> ทางล่าง ทางใต้อย่าไปเบิ่งมันนะ ทางใต้ ครับ เริ่มการเซาะเกล็ดเลยเฮา แนวแกล้มนะครับ บ่แม่นแนวกับข้าว
<laughs> บ่ได้กันหน่อยโพด ว่าก็ได้
ปลานิลน้อยโพดว่าซั่น
คันสิปิ้งก็บ่คือนะ ป่นเอา
มาครับ ของแซ่บของนัว ปลาแดกไห หอมห่วยๆ หุ่นๆ อ้าว
ยังบ่อยากแนวไหน บ่อยากแนวไหน
แนวแกล้มว่าซั่น เดี๋ยวตามไปเบิ่งแนวแกล้มกัน โอ้ แนวแกล้มครับ
บนเสือบนเสือ ส้มหมู ส้มหมู
เอา
โอ้ย เฮ็ดใหญ่แท้ ปอดยาโก้
ถุงบักใหญ่ครับ ข้างในหน่อยหนึ่ง
เอา ตามมีตามเกิด
ตามมีตามเกิดซั่น
เอ้ย ก็ยังหมากใหม่
คันมันคนกินโพนี่คำเดียวเบิดครับพี่น้อง จวดจาดเลยบัดนี้ ทำให้สมนะ กัดปะ มาครับ ทรงเครื่องก่อนบัดนี้
สูตรนี้ได้มาจากประเทศนอกนะครับ สูตรนี้ ใส่พริกไทยพร้อม ป่นปลานิล
สูตรอเมริกา <laughs> เอา ซอยครับบัดนี้ คั่วให้มันได้กลิ่นหอม ใส่หลายอยู่ หนักเครื่องว่าแซ่บครับ
ใบกูดซอยครับ ต้นหอม คั่วด้วยกันเลย
ว่าใส่ตะไคร้นำ
นี่ป่นสูตรพิเศษครับ แบบใส่สมุนไพร เป็นป่นแบบผู้เฒ่าโบราณบ้านเฮาก็ใส่แต่น้ำปลาแดก พริกป่น แต่ว่านี่ให้กลิ่นหอมครับ สมุนไพร ข่าตะไคร้ บรรยากาศบ้านๆ ครับ
บอกว่าบ่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ บรรยากาศบ้านๆ ครับ
ลงไปสวิตเซอร์แลนด์ คนเบิ่งหลายกว่าเนาะ ไปสวิตเซอร์แลนด์ ถูกแล้วเนี่ย
เตรียมเครื่องครับ ซอยหอมบัดนี้
มือซอยเก่าครับ บ่ต้องห่วงครับ เรื่องความเร็ว จวด เราดูแลตัว สู้ดูแลกัน เอาเตรียมเก็บเราแล้ววะ หน่อย
สโลแกนแซ่บเลียศอกครับ
มันที่เดือนของเที่ยวเอง ปีใหม่อย่างน้อย
ตัดฉากครับ ตำบักแตงซั่น ตำบักถั่วว่าซั่น เดี๋ยวป่นปลาไว้ก่อนว่า ถ้าปลามันเย็นก่อนว่า ปลามันฮ้อนอยู่
ตอนบอกตัวแต่เมื่อกี้กันครับ ตัดซะยาวๆ โดด ตำถั่วใส่บักแตงเคยเห็นบ่ เคยกินบ่เจ้า
มื้อนี้ล่ะสิได้กินนำกันว่าซั่น
ลองถามหาครับ สูตรบ่มีครับ
สูตรบ่มีครับ เอาครับ หาเครื่องครับ บักนาวว่าซั่น
ตำบักถั่ว ตำบักแตง ใส่หน้าหลายครับ ใส่น้ำส้ม ใส่เพียงสองเพียงพอ นี่เป็นสูตร เป็นสูตร แต่ได้แซ่บหลาย
อื้อหือ กินครับ จวดจ้าดเลยครับ จวด บัดนี้เอ้ย ปิดไว้คือเก่าครับ มื้อหน้าตำใหม่ บาดนี้
โอ้ ดูเขาเทียบพี่น้องเนี่ย
ว่าลืมบักเขือว่าซั่น เขือเทศว่าซั่น เอา เอา สัว แสบเลียครกเลียสาก แสบเลียศอก เป็นไงครับ
รอบเดียวพอ จบ บ่ซิมเบิ่งปรุงยังใหม่
เอ้ย เบิ่งครับ เบิ่ง จวดจ้าดเลยครับ บ่ว่า ครับ ตัดมาป่นปลาต่อ นี่ นี่ เอา คั่วให้หอม
เอาครับ
ตำครับตำ เครื่องป่นปลา มารายการต่อไปคือ
เดี๋ยวเนื้อปลาละบาดนี่ หอนเนาะ
แกะปลาครับบัดนี้
น้องไฟเฮ็ดหยังนี่
ได้ยุ่ง สิว่าเรื่องป่นปลาเลยครับ <coughs> เปียงคือป่นมาติ ตะกี้ คนโบราณ ลูกเต้าเพิ่นหลายเนาะ <coughs> หมายง่ายเนาะตะกี้โบราณมียาคุมเนาะ ลูกหลาย หาปูหาปลาหน้า เก็บมัน ปลาขี้ขาดเนี่ย คันสิแกงคันสินั่น เดี๋ยวบ่หลายเอาไงไป แต่ปลาค่อน้อยสองสามตัวนี่ก็ถ้ามันสิแกงสิต้มมันก็ สิบ่สู้ลูกสู้เต้านะ พอลูกหลายเด้แต่ก่อนโบราณ มันก็เลย แปรรูปบาด ต้ม ตำ มุนๆ มันว่า จ้ำเอามันว่า ก็เลยกลายเป็นต้มป่นมาเท่าเสมอล่ะ โน่ อะไร
ยุงหลายครับ
เทียบนอกเทียบนอก ยุงหลายแฮง
ประเทศนอกว่าซั่น อิหยังวะ
นะครับ
ใส่หยังต่อครับบัดนี้ ใส่หยังต่อบัดนี้
ญี่ปุ่นครับ เสริมครับ สีสัน
เครื่องครบครับ
สวัสดีนิดหน่อยครับ ปลานิดหน่อย มะนาว
จวดบัดนี้
เปียงเพื่อความกลมกล่อม น้ำน้อยเติมน้ำ หอมข่าตะไคร้ กระเทียม พริกไทย แล้วในป่นนี่ซื้อมันอยู่ข้าวได้พี่น้อง ปลานิล พอมันเป็นปลานิลต่างประเทศนะ พอตอนเขาอยู่ไอ้ เขาอยู่นี่ของเองก็สวิตเซอร์แลนด์
แจ๋ว
เอา ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ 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 มีคาวครับ มีคาวปลาเลย สูตรนี้ก็คาวเดียวเบิดอีหลี สูตรนี้คาวเดียวเบิด หอม
คาวเดียวเบิดครับพี่น้อง
หอมอีหลี พริกไทย ข่า ตะไคร้ ซอย ขั่ว <coughs> หอม สุดยอด